สวัสดีครับน้องก้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องก้องสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องก้อง
ค่ะ
สวัสดีครับน้องก้องสวัสดีครับ
ค่ะ
น้องก้องครับ เอฟ ซี อันนี้ก็ลูกพี่น้อยครับที่ว่าอยากบวชล่ะครับ เอฟ ซี เนาะน้องก้องเพิ่นก็ป่วยออดๆแอดๆครับ เอฟ ซี ก็ร่างกายก็ไข้แน่แล้วเพิ่นว่าจะบวชอยู่ครับแต่ก็ขาดปัจจัยนี่ล่ะครับ เอฟ ซี เสียงหยังเนาะบาดนี่เสียงเพิ่นตัดเหล็กครับ เอฟ ซี แทรกซ้อนเข้ามาครับบ่เป็นหยังดอกครับเอายับเข้ามาใกล้ๆน้องก้อง
ก็ขอโทษขออภัย
น้องกองคนเบาคอยค่ะ
ครับ
เอฟ ซี นะคะเสียงแทรกซ้อนเข้ามา
เอาเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับฝันแนวใดคือจ๊ะๆแถวว่าซั่น
เออ
ธรรมดา
ฝันว่าได้บวชนะครับ
ฝันว่าได้บวช
ครับ
อืม
ไปย่างตำกันกับอันนั้นผีแม่ชีนะ
ไปย่างตำกับผีแม่ชี
แม่นครับ
อืมครับครับครับ
ของก็ย่างเล่นเนาะ ย่างเลาะเนาะ
ครับ
ในความฝันเดะ
ในความฝันนี่ย่างเลาะเล่น
แม่นครับ
ฝันว่าได้บวชได้ใส่ผ้าเหลือง
แม่นครับฝันว่าได้บวชใส่ผ้าเหลืองนั่นล่ะ
โอ้เป็นบุญ ครับ
อันนี้ฝันว่าย่างนะ
ย่างตำกันกับแม่ชี
แม่นครับ
แม่ชีมาแต่จั่งใดจั่งย่างตำกัน
ผมก็บ่จักแหล้ว ย้านมาขอคงขอข้าวบ่จักแหล้ว
มาขอข้าว
แม่น
ขอข้าวแนวไหนล่ะครับน้องก้อง
ฮ้วย เพิ่นมาขอข้าวอันนี้นะ เขาก็สิเข้าใกล้ใกล้ข้าวสากเนาะ ก็สิมาขอข้าวกิน ขอข้าวอันนี้แหละเนาะ
โอ้ขอข้าวสาก
แม่นครับ
อืมบ้านน้องก้องสิเฮ็ดข้าวสากแล้วบ่นี่
แม่นครับเฮ็ดให้แม่ใหญ่
ครับผม โอ้เฮ็ดให้แม่ใหญ่แล้ว
แม่นครับ แม่ใหญ่เลาเสีย
โอ้ครับผม
เพิ่นก็มาเข้าความฝันน่ะมื้อวานน่ะ
ครับ
มาขอกินข้าวต้ม แม่ใหญ่ก็ดี
ครับ อืม
ในความฝันน่ะ
ครับ
ได้ให้เพิ่นกินอยู่บ่ล่ะบาดนี้ครับ
ไว้ตอนแลงนี่แหล้วข้อยสิไปยายข้าวสากกับอี อีแม่
โอ้มื้อแลงนี่
คุณยายมาแรงนี่บ่นี่
แม่น
มาพี่พี่น้อยมาพี่ครับมาพี่มาพี่มานั่งเข้าเฟรมกล้องนำน้องก้องแหน่อันนี้พี่น้อยเป็นแม่ของน้องก้องนะครับ เอฟ ซี นะครับนี่อันน้องก้องนั่นลูกพญานาคแล้วน้องพงษ์นะครับเรียนรถอยู่นั่นเดี๋ยวสิไปถามเลขเพิ่นว่าเขียนเลขใส่ในแขนไว้แล้วว่าซั่น <laughs> เนาะครับ เอฟ ซี สวัสดีครับพี่น้อยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
ค่ะ
ยับเข้ามาใกล้ๆครับ
พี่น้อยสวัสดีครับ
อันเป็นจั่งใดครับเพิ่นอันเว้าน้องก้องเพิ่นเว้าให้สู่ฟังแล้วบ่
ค่ะ
อืมเอาเว้าเว้าเบิ่งน้องก้องผีแม่ใหญ่มาขอกินข้าวสากแนวใด
เพิ่นว่าให้เฮ็ดขนอกขนมนี่ล่ะให้เพิ่นแนวเพิ่นมักหั้นนะ
แนวมัก
แม่นครับ บักองอกองุ่นเพิ่นมักหั้นนะ
อืมๆๆ
ข้าวต้มเพิ่นมักนะ เพิ่นว่าเฮ็ดให้แหน่เพิ่นว่า
มัก ครับ
ค่ะ
แต่ผมก็จ่ายคุปีดอก ครูบาตีตึ้งตั้งตึ้งตั้งผมก็ย่างไปกับแม่สองคนไปยายอยู่หลัง หลังวัดน่ะ
โอ้หลังวัดเลยบ่ครับพี่น้อย
ค่ะ
อืมครับ
ธาตุเพิ่นอยู่หั้น
เฮ็ดไป ไปเฮ็ดคุปี
ครับ
ค่ะ ค่ะ
เนาะ
แต่คราวเพิ่นมีชีวิตอยู่
เอาลูกก่อนก็ได้เอาน้องพงษ์ก่อน
แต่คราวเพิ่นมีชีวิตอยู่น่ะเพิ่นก็มักอยู่บักองุ่นหมวดอันนี้น่ะแม่ใหญ่น่ะเพิ่นมักเฮ็ด
โอ้ โอ้ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ๆอ้าว
นี่ๆๆๆๆ
ปล่อยเลยค่ะปล่อยเลยค่ะ
อ่ะปล่อยเลยครับบ่เป็นหยังครับ
ค่ะ
น้องจันเจ้าก็อยู่หั่นล่ะนี่ๆอาๆๆๆๆอะ
<chuckles>
เอฟ ซี ขอโทษขออภัยเนาะลูกพญานาคเพิ่นอยากเล่นน้ำฝนตก
<chuckles>
<laughs> นั่นศูนย์เพิ่นอยากเล่นน้ำ <chuckles> อ้าวน้องพงษ์เว้าต่อครับ
ตัวแดงเต็มแขนเลย
เอ้ยน้องก้อง
ครับ
จั่งใดอีก
เทื่อเขาย้ายข้าวสากเขาปล่อยผีปล่อยสางบ่เจอเห็นแม่ใหญ่แผ่แว่มาหั้นบอกเลขไปแหล้วเนาะ
ครับผม
ค่ะ
อืม
งานได้ข้าวสาก เขาเว้าเดะอันนี้
โอ้ตัวนี้เขาเว้า
อือ ผู้เฒ่าผู้แก่เขาเว้าอะนะ
อืม
เขาว่าหยัง
ค่ะ
ยมบาลปล่อยผีบ่เขาว่า มันแม่นอีหลีบ่
ค่ะ
ครับ
แม่นอีหลีแหล้ว
มื้อย้ายข้าวสาก
ครับแม่นอีหลีแหละ
เออ อันนั้นล่ะมันก็สิแม่นความโบราณเพิ่
แล้วผีแม่ชี
เพิ่น
นว่านั่นล่ะ
นั่นก็มาบอกเลขคือกันแม่นบ่คะ
เพิ่นก็ว่าอยู่เพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นแม่ใหญ่เพิ่นว่า
อืมฝันเห็นแม่ใหญ่
แม่น
ครับ
ครับ
เพิ่นฝันว่าได้ไปยายห่อข้าวบัดนี้ตานี่เห็นแม่ใหญ่
โอ้ ครับ
ค่ะ
จ้ะเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นก็ว่าเฮิงปาน
ครับ สวัสดีครับน้องจันเจ้านี่
ค่ะ
ใดแล้วเพิ่นสิบวชก็เลยว่า
อืม นี่
ครับผม
นี่ นี่มาเข้ากล้องแล้ว
ให้ได้เงินได้ทองซะก่อนจั่งสิบวชให้
ครับครับ
ก็เอา
ว่า
เนี่ยบ่แม่นตัวนี้
ได้ได้บนไว้หั้นนะจ้ะ
ครับ
จ้ะ
เห็นบ่เห็นบ่
ก็เลยว่า
ใส่ก็บ่มีเด้
เข้าพรรษาแล้วพุ่นน่ะจั่งสิบวชให้เพราะว่า
ครับ
ก็นั่นล่ะของน้องโอ้เอาไป
อ้าวน้องก้อง พอแล้วบาดนี้มาตัวเลขเลยถามน้องก้องเลย
ครับ
อันแม่ชีมาแต่จั่งใดมาย่างตำแม่ชีนี่ครับ
โอ้ย เพิ่นมา
ครับผม
ให้เลขเนี่ยครับ
มาบอกเลข
แม่นครับ
ครับบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังครับ น้องจันเจ้านี่ครับบอกเลขแม่นอ้าวบอกตัวไหนครับ
เพิ่นบอกสี่เก้า
สี่เก้า
ครับ
ครับสามตัวล่ะครับ
สามตัวบ่มี
ฮะ
บ่มีครับ
บ่มีมีแต่สี่เก้าเนาะ
แม่นครับ
อันนี้เป็นแม่ชี
แม่นครับ
น้องก้องก็ได้ใส่ผ้าเหลืองอยู่
แม่นครับ
ครับ เอาขอให้มีโชคใหญ่นะครับ เดี๋ยวสิทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้แม่ชีเนาะครับผมจังได้อีกบาทนี่ครับ
หมดแล้ว
เบิดแล้วโอ
หมดแล้ว ฝันซ้ำนี่
้จบแล้วอ้าวพี่น้อย
สองตัวแข็งๆเลยเนาะ
พี่น้อยเพิ่นก็ว่ามีเลขสามตัวอยู่เด้อครับ ฝันดีเด้อนี่น่ะน่ะฝันดี น้องจันเจ้าเลขตัวนี้ตัวไหนครับของน้องจันเจ้า อันน้องฝน
คะ
น้องฝนอันเลขของน้องจันเจ้าตัวไหนครับ งวดนี้
เพิ่นเว้าอยู่ค่ะ
มีบ่
น้องจันเจ้านั่นพระอาจารย์เพิ่นจับลอตเตอรี่ให้อยู่ค่ะหกเก้า
เอาหยัง
หกเก้าครับ
อืม
หกเก้า
หกเก้าหก
หกเก้าหกเนาะ
ค่ะ
เก้า
อ้าว
เพิ่นเว้าอยู่ในเจ็ดเจ็ด
อืมเจ็ดเจ็ดถึงกระเว้าอยู่ระวังตกเด้อนั่นนั่นนั่น
แต่บ่แน่เด้อเพิ่นเว้าอยู่
เจ็ดเจ็ด
นั่นจับอันนั้นนั่นนั่นครับผมเอฟซี
เพิ่นเว้าอยู่ค่ะเจ็ดเจ็ด
ครับ
ครับอ้าวเดี๋ยวสิให้เบิ่งตัวเลขของน้องก้องครับสี่เก้าแล้วก็มาถามเลขของพี่น้อยครับเอาเป็นคลิปๆไปเนาะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวมันสิสับสนเดี๋ยวมันจะร่วมกันครับอาไผสิถามยังไงครับแอดมิน
บ่บ่มีหยัง
บ่มีหยังสิถามหรอ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับขอบคุณครับน้องก้องครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับน้องก้องสวัสดีครับ
อ้าวเอฟ ซี คุณมาแล้วรถอ่าเนาะครับขอโทษขออภัยเนาะครับเนาะอันเล็กน้อยเพิ่นก็เรียนตามภาษาเล็กน้อยเข้ามาในเฟรมกล้องจักหน่อยก็ขอโทษขออภัยครับ ตัวเลขของน้องก้องครับเป็น สี่เก้า ครับ เอฟ ซี สี่เก้าเก้าสี่ครับกันนำจักหน่อยครับแล้วก็เลขของน้องจันเจ้าครับ เก้าหกเก้า เนาะครับเนาะลองเบิ่งครับขอให้มีโชคใหญ่ครับมื้อนี้ครับ เอฟ ซี บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่มีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเบิ่งของดีกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ